โอเคครับ เดี๋ยวนี้จะมาทำให้ดูนะครับ กรณีแก๊สไม่ออก จะเกิดกับกรณีที่วางเครื่องทิ้งไว้เฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้งานเนาะ หรือว่าช่วงไหนฝนตกก็จะมีแมลงเข้าไปทำรัง วิธีการสังเกตนะครับ เดี๋ยวให้ดู เราเสียบใส่แก๊สแล้วนะ เปิดแก๊สแล้ว เห็นไหมว่าไม่มีเสียงแก๊สแม้แต่นิดเดียวเลย ไม่มีเสียงแก๊สออกมาเลย ปกติเวลาเรากดแล้วอะครับ ต้องมีเสียงแก๊สฟี่ออกมา หรือว่าบิดก็ต้องมีเสียงแก๊ส นี่คือเงียบสนิทเลย สองหัวแก๊สนี้เหมือนกันครับ เดี๋ยวทำให้ดูตัวหนึ่งเห็นไหม ไม่มีเสียงแก๊สออกมาแม้แต่นิดเดียว อันเนี้ยชัดเลยครับ ก็คือแมลงเข้าไปทำรัง จะให้ดูนะครับว่าแมลงเข้าไปทำรังยังไง นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะเห็นไหมครับ รูไม่เห็นรูแก๊สเลย เพราะว่าดินเข้าไปอุดหมดเลย ให้ดูอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันครับ ดินอุดเต็มเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกัน เบื้องต้นนะครับ ถ้ากรณีแบบนี้ห้ามเด็ดขาดก็คือ นี่ คนไม่รู้เนาะ หรือว่าบางทีคิดว่าเกิด เกิดจากรูแก๊สตัน ถ้ารูแก๊สตันตรงนี้จะมีเสียงแก๊สออก หรือว่าแก๊สออกน้อย กรณีนี้คือแก๊สไม่ออกเลย ห้ามใช้ปืนลมอัดฉีดเข้าไปทางนี้ เพราะว่าแมลงและดินมันจะเข้าไปตันในตัวชุด spark ทั้งหมด สุดท้ายแล้วแก้ไขไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยน เพราะมันจะเข้าไปตันระบบข้างในหมดเลย ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีแก๊สออกแม้แต่นิดเดียว ห้ามเด็ดขาด ห้ามใช้ปืนลมเป่า ต้องรื้อสถานเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีการแก้ไข อ่า กรณีถ้าจะไม่ให้เกิดนะ เครื่องไหนที่ตั้งใจว่าจะยังไม่ได้ใช้งาน หรือว่าจะหยุดใช้งานสักอาทิตย์หนึ่ง เอาถุงครอบไว้ เอายางมัดจบแค่นั้นครับ หรือว่าพวกนี้จะเป็นชุดหัวแก๊สสำรองเนาะ สำหรับอันนี้ลูกค้ามีหลายเครื่องมาก เขาก็จะมีหัวแก๊สสำรอง แล้วเขาวางทิ้งไว้ ซึ่งแมลงมันเข้าไปทำรังแน่นอน วิธีการแก้ไขก็คือ ถอดตัวนี้ออก อ่า อันดับแรกนะครับ นี่ ดึงออกได้เลยครับ ดันออกมา แล้วก็ไข ตัวนี้ใช้ประแจเบอร์สิบเก้า ค่อยๆไขนะครับ สังเกตว่า เห็นไหมว่าท่อแก๊สเขาหมุนตาม ต้องหาครีมมาล็อก คลิปนี้ยาวๆไปเลยนะ ต้องหาครีมมาล็อกไว้ครับ อย่าให้เขาหมุนตาม ถ้าหมุนตามเมื่อไหร่ ไขไปเรื่อยๆ ท่อแก๊สจะขาด ดึงตรงนี้ออก แล้วก็ไขตรงนี้ครับ ทีนี้ก็จะหลุดออกมาแบบนี้แล้วนะ ก็ เห็นไหมครับ เราต้องไขน็อตสองตัวนี้ออก ข้างใต้ท่อแก๊สกับตัวชุดสปาร์ค ล็อกให้แน่นครับ จะบอกว่าตัวเนี้ยนานมากเลยครับ มันจะแน่นมาก ปกติจะไขออกไม่ได้ยากขนาดนี้นะ ออกมาแล้ว อย่าลืมนะครับ จะให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เขาจะมีโอลิงนะ เวลาใส่กลับอย่าลืมนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาด เศษอันดับแรก อันนี้เราต้องเป่าออกครับ นี่เศษดิน นิดนึงนะ ยังไม่หมด เดี๋ยวจะมีที่ท่ออีก อันดับแรกตัวนี้ก็เป่าออกก่อน เดี๋ยวตรงท่อเดี๋ยวผมจะเป่าให้ดูนะ ใส่ไว้ ทะลุออกไปแล้ว จะมีทั้งตัวแล้วก็ ดินเห็นไหม ถุงแตก แต่หลุดออกไปแล้วครับ เสียงปุ๊เมื่อกี้แหละ ก็ต้องเป่าให้สะอาดนะครับ เป่าย้อนกลับไป ห้ามเป่าเข้ามาเด็ดขาด ต้องเป่าย้อนอย่างเดียวครับ อ่า ลมออกปกติแล้ว อ่า อันนี้ออกหมดแล้วครับ วิธีการประกอบกลับคืน ก็เหมือนเดิมครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดโอลิงไปให้เขาเลย เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ เพราะว่ามันจะมีคราบพวกน้ำมันคราบสนิมพวกนี้ ชุดสปาร์กก็ลองบิดมาดูว่า มีเศษอะไรไหม มีคราบสกปรกอยู่ ต้องเคลียร์ออกให้หมด วิธีการประกอบนะครับ เห็นไหมโอลิงจะมีสองด้าน เอาด้านแบนวาง เอาด้านนูนๆไว้ข้างนอก แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไขกลับเข้าไป น็อตสองตัว ห้ามลืมโอลิงเด็ดขาดนะครับ ถ้าลืมเวลาเรา จุดไฟ spark แล้วไฟจะติดตรงชุด spark เลย เพราะว่าแก๊สจะออกตรงนี้แทนครับ ไขให้น็อตเข้าสองตัวก่อนนะครับ ตัวแรกอย่าเพิ่งไขแน่นนะ พอตัวที่สองแน่นแล้วค่อยกลับมาไขตัวแรกให้แน่นครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ประกอบคืน เสียบกลับเข้าไป น็อตสองตัว อันนี้เหมือนเดิมครับ ไขเข้าระวัง ท่อแก๊สหมุนตาม ต้องมองดีๆ ค่อยๆมอง ถ้าไม่หมุนตามก็ ค่อยๆไขแน่นได้เลย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเทสกันว่าใช้งานได้ไหม เห็นไหม ปกติต้องมีเสียงแก๊สออก เห็นไหมครับ ต้องมีเสียงแก๊สออกแบบนี้ อ่า แสดงว่าชุด ตัวนี้ตัน เราแก้ไขตัวนี้ไปด้วยเลยทีเดียว อันนี้ชุดแก๊สตรงนี้ปกติแล้วครับ มาดูวิธีการแก้ไขตัว ไฟจุดสปาร์ค ไขน็อตตัวหลังนะครับ มีน็อตสองตัว ไขน็อตตัวหลังออก ค่อยๆดึงออก มันจะแน่นๆหน่อย เห็นไหมครับว่า ไม่ตันได้ยังไง คราบเนยเต็มเลยใช่ไหม ตัวนี้ประแจเบอร์หกครับ ไขตัวนี้ออกมานะครับ จะแน่นหน่อย ไม่เห็นรู ไม่เห็นแสงเลยเนาะ อ่า ให้ อ่ะ เห็นก็เห็นน้อยๆ โอเคนะ แล้วก็เป่าทำความสะอาดครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง รูมันน้อยจริงๆ ข้างหน้าตันหมดเลย รูใหญ่ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ พวกนี้เวลาไขมาแล้วนะครับ สังเกต เขาจะมีคราบซิลิโคนอยู่ เช็ดแกะออกให้เรียบร้อยนะ อย่าปล่อยไว้ เพราะว่าถ้าไขเข้าไปแล้ว พวกเนี้ยก็จะเข้าไปตันได้ครับ อ่า ทีนี้ก็ไขกลับเข้าไปเหมือนเดิม พวกแกนทองเหลืองพวกนี้ไขแค่ตึงมือนะครับ ไม่ควรไขแน่นมาก เพราะว่าเขาจะขาดได้ อ่ะ แค่ตึงๆแบบนี้ เวลาใส่ ให้ดูอีกนิดนึง ตรงนี้ครับ เสียบเข้าไปต้องเสียบแกนทองเหลืองหัวที่โผล่มาเนี่ย ต้องเสียบเข้าไปตรงแกนนี้ให้ได้ครับ ตรงท่อตรงนี้เรียบร้อย มาเทสกันอีกทีหนึ่ง ช่องอากาศเปิดสุด ได้แล้วครับโอเคครับ ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ผมทำให้ตัวนี้สาธิตให้ดูแล้วเนาะ โอเคครับ โอเค อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อยากให้เห็นสิ่งที่เขาอะไรที่มันเอาเข้าไปตันเนาะ ก็เลยเปลี่ยนถุงเป็นถุงใหญ่ให้ดูแล้ว แล้วก็ใช้ถุงเย็น อือหือ แข็งมาก เดี๋ยวขอเจาะหน่อย เห็นไหมครับ นี่ สิ่งที่ตันอยู่ แล้วก็เป็นพวกดินด้วย โอเค โอเค มาเทส อันนี้หัวหนึ่งครับ ที่ทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ